หลังจากนี้จนกว่าจะเข้าปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ กิ๊กก็จะมาแชร์สิ่งที่กิ๊กตกตะกอนหรือว่า mindset ดีๆที่กิ๊กได้มาในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กิ๊กรู้สึกว่าเออมันดีมันเปลี่ยนชีวิตกิ๊กอะค่ะทุกคน แล้วเราก็จะ turn เป็นคนใหม่ที่เจ๋งๆ มี mindset เลิศๆไปด้วยกันเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ อี พี แรกกันเลยนะคะ อี พี แรกก็คือเราไม่สามารถทำให้ทุกคนถูกใจได้ เคยเป็นคนที่ต้องพยายามทำให้ทุกอย่างถูกใจทุกคนไหม ใครมาร้องขออะไรก็ต้อง say yes ใครมาร้องขออะไรเราก็ต้องทำให้ เพราะเราจะกลัวไม่ถูกรัก หรือเราจะกลัวดีไม่พอหรืออะไรก็ตามแต่ กิ๊กจะบอกเลยว่าไม่จำเป็นนะคะทุกคน เพราะอะไร เพราะว่าไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายแล้ว finally อ่ะ มันก็จะยังมีบางคนที่ไม่ชอบเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพยายามไปใช้ชีวิตให้มันถูกใจคนอื่นอ่ะชีวิตเรามันสั้นเกินไปเกินกว่าที่จะทำแบบนั้นนะคะทุกคน สิ่งเดียวที่กิ๊กจะแนะนำเลยคือทำในสิ่งที่ตัวเองสบายใจ ทำในสิ่งที่รู้สึกชอบ หรือว่าเราอยากทำอะไรเราก็ทำเลย ไม่ต้องไปกังวลสายตาคนนอก ไม่ต้องพยายามเอาชีวิตเราอะไปใช้ให้มันถูกใจคนอื่นเนาะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ